มันมาหาเอาของนะลูก
ครับสวัสดีครับ สวัสดีซีแฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ
เดี๋ยวก็นั่งหามันก็ รู้มันไปหารักในบ้านเจ้าภาพนะพวก
ขณะนี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ญาติโยมก็ระมัดระวังให้เด้อเจ้าจะได้แต่ละอันแต่ละอย่างเด้
สิบห้านาทีโดยประมาณครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศครับ
ผู้เฒ่าสองคน เบิ่งให้ได้ผู้เฒ่าสองคนมันต้องเซ่
บรรยากาศงาม ทีมงานครับกำลังไล่ตังครับ ระบบครับ
มันมาเอาโทรศัพท์ลูกคอยอยู่
เสาไฟแสงสีเสียงครับกำลังเข้ามาทำการแล้วครับ
ละลาย เออ ผู้ชาย เบิ่งไว้
เสื่อสาดมาเต็มเลยครับตอนนี้ดันพื้นที่ด้านหน้าเวทีครับ
มันยางมันหนีมันยางมัน
ยังเหลือแค่บริเวณรอบๆเพลิงครับ
รถอย่างเดียวมาล่ำรถอย่าง
กำลังเล็งมือครับ ระบบไฟครับ ระบบจอ แอล อี ดี ก็ขึ้นแล้วครับกำลังใกล้จะแล้วครับ
สองคน ผู้ชาย มันนอนอยู่หันตอนนั้นมันอยู่ลงรถ บอกข่อยนั่งอยู่นี่คุยกันกับเรานอนอยู่นี่ผู้หนึ่งกินข้าว มันยางมานี่มันยางมาวางอ่ะ ตอนนั้นยางไปนี่ มันจะเป็นสองคนในเรา เดี๋ยวไปนอนหากัน
ครับ
จำหามันได้
ปลาคือเฮ็ดดีแท้ ห้ามย้ายศาสตร์ครับ ปิ่นรูปมีรูปพร้อม ครับ ฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ บรรยากาศครับ
ยกผู้เดียวก็ได้จ้าเท่านี้ไหม
บอกผมไปลงไฟของเครื่องเดียว
เอาไปลงไฟข้างเทิง
เออมันเป็นลงไปอย่างเรื่องไหน
มื้อนี้เฮาบ่ฟ้าวได้หลังเฮาแล้วตะเวนอยู่
เออไปไปซะยังผมมึงอ่ะ
แล้วให้จงไปสุดท้ายกัน
มีเมียกันเบิดเหรอสัว
มีอาการเบิด ทั้งบักลูกพี่มัน
แล้วแต่แล้วกับลูกพี่มันโสดเนาะ
เออ
อันนี้
ฮะ
ดีบ่กับลูกพี่มันโสด
โสดเด้อ
เฮ้ยแม่นแต่นี่เนาะ โสดที่นี่เหรอเด้ นี่เหรอแหละอยู่ครับ
โสด
แม่นครับ
คือว่าหาเงินแต่งเมียคู่
อ๋อมี
<laughs>
เล่ากูหมอนักเรียน
ฮะน่านั่น มันออกปากเลยเห็นว่าเราเอาคู่พอนักเรียนมาซั่น เอาบัดที่นี่ ลงมาเบิดบ่มีไผลงไฟบัดนี้ ลงมาเบิดบ่มีไผลงไฟบ่คนบัดนี้ หืม เดี๋ยวได้ไปซอยก็ได้สัน
อ่าอ่ายังอ่ะ
แบบใด
ตอนนี้บ่ขึ้นง่ายเด้อครับ ผมเจอขึ้นละ โดน
เนี่ยเขาไล่ขี่ดากอะไร แรงไม่ได้อะไรเขาไล่ขี่ดากเจ้าของ
อันผมเมาอยู่ไสนี่
คุณเนโฮมอ่ะ
ว้าผมกั้งอยู่ไหม
คุณ
ไปลงท่านี่ได้บ่
บ่ได้เอาผมไม่
กำลังเล็งระบบนะครับตอนนี้ กำลังจอ แอล อี ดี ครับขึ้นใกล้จะแล้วครับเพื่อแผงดัน ที่นี่ก็ทีมไฟจะเข้าครับ มือนี้รับรองว่า ได้แต่เว้นครับพี่น้อง
ไปไปเอาไปเอาไปเอาขึ้นไป โอ้ยมันต้องเรียนชื่อนี่แหละมันจะมากัง
เอาเบี้ยแล้วก็
ตอนนี้ใกล้ เต็มพื้นที่นะครับเหลือแต่บรรยากาศด้านข้างครับด้านหน้านี่เต็มแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง บุญมหากฐินนะครับ วัด มัชฌิมเขตมงคลนะครับนี่ชื่อเต็มนะครับวัดชิมเขตมงคลครับตำบลนา เหล่า ตำบลนา ตำบลนาเหล่านะครับอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ นี่เพิ่นมีมาตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ ถึงวันที่ยี่สิบนะครับมือนี้เฮ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นมือสุดท้ายนะครับ งานนี้ชมฟรีนะครับ หมอลำ สินเสียงทองครับใบปอรติยาสาเกตนครศิลป์ครับ วงแม่ยกคอนเสิร์ตลูกทุ่งวาไรตี้ครับแมนเจษดาเอมอภัสราครับมือนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งานนี้ชมฟรีครับพี่น้องฝ่าวมากครับใครอยู่ไกลๆครับ เดินทางมาให้กำลังใจทีมงานเฮาครับมารวมบุญทางกับทางวัดนำครับ
โอ้ยงานคนมีความสุขเลยตากแดดแต่มันมีความสุขครับ
ฮะ แดดฮ้อนมันสีดำได้หล่ะว่าใส่หมวกใส่เสื้อแขนยงแขนยาวอะไรดีๆนะ
มีความสุข เฮ็ดงานมีความสุขครับเป็นการตากแดดที่คนมีความสุขเลย
เบิ่งไอ้เหลียวไอ้เหลียวเฮ็ดงานบ่สนไผเลยพุ่นโอ้ย
ใช่
คักขนาด อู้ไอเหลียวข่อยเฮ็ดงานบ่สนไผเลยนะทางพุ่นนี่มีแต่ผู้แซ่ผู้สาวนะไอเหลียวเฮ็ดงานบ่สนไผเลย
ตาเลือดน้อยหนึ่งอยู่ครับแต่ว่าเกิดคือเก่าเฮ็ดงานคือเก่า
เออ
โอ้ยอยากเห็นหน้าผู้
หมู่ก็เห็นงานโคบ
เก็บเด้
เออ
โคบไปหาคุยสาวใช่คนน่ะ
เออผมเห็นอยู่ผมถ่ายบ่ทัน
ที่ไหนก็เป็นคนแนวนั้น
บอก ผมขออนุญาตเดี๋ยวผมบอกผมปวดเงียว
ที่หน้าที่หลังก็ส่วนพี่น้ำแน่น้อง
มันบ่แตกต่างกันหรอกเบิ่งแล้วครับตามนี้ ฮะ บางนี้แห้งจังนี่
ลากไปนี่เขาสิเหยียบ
<laughs> ใครแน่แต่ผมนี่ผมผมนี่ผมผมบนหัวนี่ <laughs>
นี่ผมคนดีแล้วในเกมก็เคยเป็นผักมา นี่เป็นคนดี บ่เคยมี แนว เว้นว่าบ่เคยขาดเด้บ่เคยมีนี่ไปคิดเลยนะ
น่ะเห็นบ่ ย่างไปละมองเดียวนะ พี่สายสัญญาณอยู่พี่ มันลากอยู่พี่
ป้ายมันอยู่ปุ่น
ฮะ
ป้ายมันอยู่ปุ่นนะ
เขาก็ลากแต่พี่ตัวไป
กันลากปุ่นก่อนมัน
เออลากไปพุ่นที่ลากไปยังหุ่น
โอ้ขาก็บ่ขันเลยบ่ได้เสีย
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเว้าเล่นเว้าหัวเว้าหยอกหัวนัวหัวม่วนครับพี่น้อง
ไปเอาหน่อยไปเมืองเข้าไป
ก็ขออนุญาตขอโตกลับไปลงไฟลงมอนิเตอร์ครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ